สวัสดีครับ วันนี้ Servovision ขอนำเสนอ จอยสติ๊ก ไร้แปรงถ่าน สามารถตั้งค่ากำหนดการโปรแกรมได้ และสามารถตั้งค่ากับ Hub Motor ยี่ห้ออื่นได้ และมีระบบ safety ความปลอดภัย เมื่อเราอยากจะปลดระบบเบรกนี้ เพื่อทำให้มอเตอร์สามารถเคลื่อนที่ได้โดยไร้ไฟฟ้าครับ และเข้ามาถึงการโปรแกรม option ต่างๆนะครับ โดย option ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการตั้งค่าหรือกำหนดอัตราเร่ง อัตราเร่งจะเพิ่มไปยังตัวเลขที่เราตั้งค่านะครับ มาถึง option ที่สอง เป็นการตั้งค่าหรือกำหนดอัตราการชะลอตัว option ที่สาม จะเป็นการตั้งค่าอัตราเร่งในการเลี้ยวหรือการหมุนตัวนะครับ option ที่สี่ จะเป็นการตั้งค่าอัตราลดหรืออัตราการชะลอตัวในการเลี้ยวหรือหมุนตัวนะครับ option ที่ห้า จะมีการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ใกล้จะหมด แต่ว่าผู้ใช้งานจะสามารถใช้งานมอเตอร์ได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ มาถึง option ที่หก มันจะเป็นการตั้งค่าความเร็วสูงสุดในการถอยหลังเมื่อลูกค้ากดถอยหลัง จนสุดจอยสติ๊ก เราสามารถตั้งค่าความเร็วต่ำสุดหรือสูงสุดได้ครับ option ที่เจ็ด จะเป็นการตั้งค่าความเร็วในการเร่งไปข้างหน้านะครับ เมื่อผู้ใช้งานกดจอยสติ๊กเดินหน้าสุด เราจะสามารถตั้งค่าความเร็วในในการเดินหน้าสุดได้นะครับ มาถึง option ที่แปดครับ อันนี้สำคัญครับผม จะเป็น option ที่เปิดปิดเสียงแจ้งเตือนในการถอยหลังนะครับ โดยเลื่อนไปที่ศูนย์จะเป็นการปิดเสียงแจ้งเตือน เมื่อเราถอยหลังจะไม่มีเสียงแจ้งเตือน แต่จะแนะนำให้เปิดเสียงแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ โดยเลื่อนไปที่หนึ่งเพื่อเปิดเสียงแจ้งเตือนในการถอยหลังมาถึง option ที่เก้านะครับ ระบบเบรก electric option นี้จะสามารถใช้กับมอเตอร์รุ่นอื่นที่ไม่มีเบรกไฟฟ้าครับ อย่างเช่นมอเตอร์ตัวนี้ฮะ จะไม่มีเบรกไฟฟ้าช่วยเราก็ต้องไปตั้งค่าเพื่อเปิดการใช้นะครับ เบรกไฟฟ้า มาถึง option ที่สิบ จะเป็นการ option นี้จะเป็นการประหยัดแบต ประหยัดแบตเตอรี่โดยหากไม่มีผู้ใช้งานไปแตะหรือใช้งาน controller จอยสติ๊ก ระบบจะทำการ shutdown ตัวเองเพื่อปิดระบบทำให้เราสามารถประหยัดแบตได้มากยิ่งขึ้นครับ มาถึง Option ที่ สิบเอ็ด Controller สามารถใช้งานกับมอเตอร์รุ่นอื่นได้ โดยการจูนกับ Joystick Controller นะครับของมอเตอร์รุ่นอื่นๆ มาถึง Option ที่ สิบสอง นะครับ หากผู้ใช้งานใช้มอเตอร์หรือ Hub Motor รุ่นอื่น จะต้องมาตั้งค่าการหมุนของมอเตอร์นะครับ โดยจะมีการตั้งค่าหมุนไปตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับ Option ที่ สิบสาม และ สิบสี่ ก็เหมือนกันครับผม หากผู้ใช้งานใช้มอเตอร์หรือ Hub Motor รุ่นอื่น จะต้องมาตั้งค่าในการหมุนของมอเตอร์นี้ด้วยเช่นกัน มาถึง Option ที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า และ สิบหก นี่จะเป็นการตั้งค่าความเร็วของมอเตอร์แต่ละฝั่ง สิบห้า นี่จะเป็นฝั่งซ้ายและ สิบหก จะเป็นฝั่งขวาครับผม เมื่อลูกค้าใช้มอเตอร์รุ่นอื่นนะครับ ลูกค้าจะต้องมาตั้งค่า Option ที่ สิบห้า และ สิบหก เพื่อความเสถียรในการใช้งานนะครับ มาถึง Option ที่ สิบเจ็ด จะเป็น Option ที่เป็นระบบ delay ของเบรกไฟฟ้า แต่ข้อนี้จะแนะนำให้ผู้ใช้งานนะครับ ตั้ง delay ให้น้อยที่สุด เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไปถึง Option ที่ สิบแปด สำหรับผู้ใช้งานที่ใช้ Hub Motor ยี่ห้ออื่นที่ไม่มีเบรก เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ โดยการตั้งค่าจะเปิดเป็นศูนย์นะครับ เพื่อ Active สำหรับมอเตอร์รุ่นอื่นที่ไม่มีเบรกนะครับ Option ที่ สิบเก้า ความเร็วในการเลี้ยงครับเออขออภัยครับ ความเร็วในการเลี้ยวครับ ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าความเร็วในการเลี้ยวได้ โดยมี หนึ่งถึงยี่สิบ และ Option ที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นการเลือกใช้งานประเภทของแบตเตอรี่ โดยจะมีแบตเตอรี่ตะกั่วกรดและลิเธียมครับ Option ที่ สิบเอ็ด เป็น Option การชดเชยความเร็วหรือเพิ่มแรงเมื่อผู้ใช้งานไปใช้งานโดยจุดเจอจุดที่มีเนิน หรือความสูงที่จะทำให้อัตราการเร่งของมอเตอร์ช้าลง เราจะสามารถตั้งค่าเพิ่มของ Option นี้ได้ครับ เพื่อให้ความแรงหรือแรงถีบเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณครับ